สวัสดีครับ ผมทนายกิติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ประเทศไทย วันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ผมขอนะฮะผู้ที่ฟังคลิปนี้หรือใครก็ตามนะครับ ที่ได้มาได้ยินคลิปนี้เข้านะครับ อย่าเลือกพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่มีนโยบายเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับ อย่าเลือกเลยครับ เพราะอะไรฮะ คือแต่เดิมเนี่ยนะค่าแรงขั้นต่ำของเราเนี่ยจะเริ่มที่สามร้อยแต่ก่อนนี้นะสามร้อยบาทนะครับ ค่าสินค้ามันก็ขึ้นมา ทุกครั้งที่มีการเพิ่มค่าแรงค่าสินค้าก็จะขึ้นตามนะครับ ปัจจุบันนี้มีการเรียกร้องกันค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ค่าของก็ต้องขึ้นตามเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผลสุดท้ายนะฮะ ผลกระทบต่อมาคืออะไร ในเมื่อว่าจ้างคนในประเทศไทยค่าแรงสี่ร้อยกว่านะครับ ผู้ประกอบธุรกิจเขาก็ไปหาจ้างคนต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทย ปัญหามันก็เกิดมาอีกลักวิ่งชิงปล้นอะไรก็ว่ากันไป พอเสร็จปั๊บเขาก็หนีกลับเข้าประเทศของตัวเขาเองไปนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้คือเรามาดูที่ปลายเหตุนะ ครอบครัวหนึ่งมีห้าคนนะครับ ได้ทำงานค่าแรงขั้นต่ำสองคนนะ แต่ค่าครองชีพนะครับ จะต้องใช้ห้าคนนะครับ จะต้องเอามาใช้กับห้าคนไม่ได้ใช้แค่สองคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะการที่ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันจึงผิดนะครับ มันจึงผิดเลยนะ สิ่งที่ทำได้คุณต้องไปลดค่าครองชีพนะครับ ลดค่าครองชีพนะ ไม่ใช่ว่าจะไปเพิ่มผลักภาระไปอีกเรื่อยๆค่าของมันขึ้นใช่ไหมอ่าโอเคงั้นเอาค่าแรงขึ้นไปเนี่ยมันทุเรศนะครับ ความคิดนี้ทุเรศมากนะครับ พอเถอะครับ อย่าไปเลือกเลยฮะ นักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ อย่าเลยครับ อย่าไปเลือก ขอบคุณมากครับ